สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันค่ะวันนี้นะคะ แจนมารีวิวค่ะ ชุดแต่งชุดใหม่ค่ะ มาที่นี่ที่แรกเลยนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นชุด Wild ค่ะทำมาใหม่เลย วันนี้นะคะจะเอาชุด Wild ชุดใหม่ชุดนี้นะคะ มาแต่งใน Wildtrak เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลย นี่ค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบ Raptor นะคะ แบบเทียบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะนี่เป็น Ford นะคะ แบบแบนนะคะ ราบและเหมือนมากเลยเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนี้นะคะ กันชนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะที่เป็นชุด Wild นะคะ มาใหม่เลย ตัวนี้นะคะเป็นเหล็กค่ะหนาสามมิลเลยนะคะ ได้คุณภาพมากๆค่ะ เหล็กแท้ๆเลย แล้วก็ กิมมิกอยู่ตรงนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ทั้งสองจุดนี้ค่ะ มีทั้งซ้ายและขวาเนี่ยต้องนำเข้าเลยนะคะ ไม่มีขายในประเทศไทยนะคะ และนี่มีสัญลักษณ์ตัว Y แบบนี้ด้วย ตัวชุดเหล็กของเขามีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ในตัวชิ้นงานแบบนี้เลย และด้านล่างค่ะ จะเป็นแคลงนะคะ กันกระแทกนะคะ สีแดงแบบนี้เลย เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ช่วยในการปกป้องได้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะปกป้องในส่วนของพวกหม้อนงหม้อน้ำเนาะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามและเท่ทีเดียวเชียวอ่ามาในส่วนด้านข้างทำอะไรกันไปบ้าง ตัวนี้ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เขาจะมีกิมมิคตรงที่ไม่ได้โค้งจนเกินไป ก็จะมีความแบบมีมิติเป็นเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงเนาะ แต่ยังความมีมนมนอยู่อ่ะตัวนี้นะคะทำจากวัสดุ เอ บี เอส เออ ชนแล้วไม่เป็นอะไรด้วยนะ ไม่หักแตกนั่นเองค่ะ ซ่อมง่ายนะคะ แล้วก็ส่วนช่วงล่างเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเขายกสองให้ค่ะ ยกสองนิ้ว พร้อมกับเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของแม็กและยางค่ะ ตัวแม็กเขานะคะ ใส่นะคะเป็นตัวแวมไพร์ค่ะ ลบออฟเซ็ตสี่สิบสี่ เพื่อทำให้ตัวยางเนี่ยค่ะ ล้นออกมานะคะ นอกซุ้มทำให้เกิดความสวยงาม และก็เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นอ่า และในส่วนของแม็กค่ะ รัดด้วยยางนะคะ ออสโตนนั่นเองค่ะ เป็นยาง สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ ขับตะลุยนะคะ เป็น mud terrain นั่นเองค่ะ ดอกยางจะเยอะๆนิดนึง เออ นะคะ ก็มาในส่วนด้านข้างกันตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ที่มีกล้องรอบคัน มี rack หลังคาให้อยู่แล้ว มีคู่ตัวโรงงานนะคะ แล้วก็ตัว roll bar หลังนะคะ เป็น roll bar สปอร์ต มีคู่ตัวโรงงานเช่นเดียวกัน และในส่วนด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็มีอะไรค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นตัวนี้เลยคู่ตัวโรงงานค่ะ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะของเราสามารถที่จะนำมาแต่ง เท่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จะแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะคะ บอกแจนได้เลยเดี๋ยวแจนจัดให้ค่ะ แจนนะคะจะจัดชุดวายชุดใหม่แบบนี้ให้ก็ได้นะคะ และอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้ก่อนเลยค่ะ เพียงโทรมานะคะที่เบอร์แจนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม นะคะอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วแจนจะได้มีกำลังใจนะคะในการหารถหล่อๆแบบนี้มารีวิวให้ใหม่โดยกันพี่ๆนะคะ ช่วยแจนกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย